แชมป์เก่ากำลังปั้นทีมใหม่แบบเงียบๆแต่โคตรโหด ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล นาโปลีขยับเสริมแนวรุกอีกครั้ง ด้วยการคว้าตัวโนอาลังปีกตัวจี๊ดจาก PSV ไอโฮเฟนเรียบร้อยแล้วครับ ดีลนี้ค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านยูโรสำหรับนักเตะวัย 26 ปี ที่เพิ่งโชว์ฟอร์มเด่นกับ PSV ในซีซั่นที่ผ่านมา หลายคนอาจจำชื่อเขาได้จากช่วงที่เล่นกับคลับบรูซที่เบลเยียมก่อนจะย้ายกลับบ้านเกิดมาเล่นกับ PSV เมื่อปี 2023 ลงสนามไปถึง 63 นัด ยิง 19 ประตู แอสซิสต์อีก 14 ครั้ง ถือว่ามีผลงานที่สม่ำเสมอ แถมคว้าแชมป์เอเรดิวิซี 2 สมัยกับ PSV และ 2 สมัยกับคลับบรูซมาแล้วด้วย กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขาติดทีมชุดใหญ่มาแล้ว 14 นัด ยิง 3 จ่าย 2 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับระบบของนาโปลี สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ การมาของเขาเกิดขึ้นต่อจากดีลใหญ่สุดในอิตาลีฤดูกาลนี้คือเควินเดอบรอยน์จากแมนซิตี้ นาโปลีกำลังคุยกับอูดิเนเซ่เพื่อคว้าลอเรนโซลูก้าเพิ่มเติม รวมถึงเล็งกองหลังดัตช์อีกคนอย่างแซมเบอร์โคมาเงินทุนในการเสริมทัพมาจากการเตรียมขายวิกเตอร์โอซิมเฮนให้กับกาลาตาซาราย ที่คาดว่าดีลนี้อาจสูงถึง 75 ล้านยูโรเลยทีเดียว นาโปลีมาไกลจากแชมป์ลีกสมัยที่ 4 และตอนนี้พวกเขากำลังเดินหน้าต่อไปเพื่อป้องกันแชมป์ด้วยทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม